วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ยอดขุนโจรผู้คุณธรรม เชิญชมรับฟังได้เลยค่ะ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนากว้างใหญ่และป่าเขียวชอุ่ม มียอดขุนโจรขโมยควายคนหนึ่ง เขามีนามว่า เอี่ยม เอี่ยมเป็นที่รู้จักไปทั่ว ทั้งในแง่ของความเป็นโจรผู้กล้า และโจรผู้มีคุณธรรม หมู่บ้านแห่งนี้ห่างไกลจากความเจริญ ไม่มีไฟฟ้าใช้อัตคัดขัดสน การเดินทางสัญจร ใช้ม้า วัว ควาย และเกวียนเป็นหลัก ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่เรียบง่าย แต่ก็เต็มไปด้วยความยากลำบากที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เอี่ยมไม่ใช่โจรธรรมดา เขาเป็นชายหนุ่มที่มีหัวใจเมตตา ทุกครั้งที่เขาขโมยควายจากคนรวย เขาจะนำควายเหล่านั้นมาเชือดเอาเนื้อ และนำเอาเนื้อมาแบ่งปันให้เพื่อนบ้านที่ยากจน เพื่อนบ้านทุกคนรักเขาและเห็นเขาเป็นฮีโร่ แม้ว่าจะรู้ว่าเขาทำผิดกฎหมาย แต่ก็ไม่มีใครคิดจะบอกกล่าวเรื่องของเขาให้กับทางการ ทุกคนช่วยกันปิดปากเงียบ เพราะนึกถึงความดีของเอี่ยม ที่แม้ตัวจะทำความผิดแต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ความยากลำบากมันบีบบังคับ ก่อนที่เอี่ยมจะกลายมาเป็นขุนโจรขโมยควาย เขาเคยเป็นชาวนาชาวบ้านธรรมดา ที่ถูกข่มเหงรังแกจากอำนาจรัฐ เนื่องจากหมู่บ้านห่างไกลจากความเจริญ ชาวบ้านจึงไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรม เอี่ยมเคยเดินทางไปแจ้งเจ้าหน้าที่ เกี่ยวกับการถูกโกงข้าวและทรัพย์สินจากเจ้าของที่ดินผู้มีอิทธิพล แต่การเดินทางนั้นยากลำบาก เขาและชาวบ้านต้องเดินทางด้วยม้าและเกวียนเป็นวันๆกว่าจะถึงตัวอำเภอ และเมื่อไปถึงเอี่ยมและชาวบ้านกลับไม่ได้รับความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ไม่สนใจความทุกข์ยากของพวกเขา และกลับปฏิเสธที่จะดำเนินการใดๆ เอี่ยมรู้สึกผิดหวังและโกรธแค้นต่อความยุติธรรมที่เกิดขึ้น เขาเห็นว่าชาวบ้านที่ยากจน ไม่สามารถต่อสู้กับอำนาจรัฐและคนรวยได้ ในเมื่อปล่อยให้ผู้มีอิทธิพลเป็นใหญ่ อาชีพโจรเท่านั้นที่จะช่วยปัญหาปากท้องให้อยู่ดีมีสุขได้บ้าง อดีตของเอี่ยม เขามาจากครอบครัวที่มีฐานะดี มีทรัพย์สินมากมายและมีควายจำนวนมาก ครอบครัวของเขามีชีวิตที่สุขสบาย พ่อและแม่ของเขาเป็นคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือคนในหมู่บ้านเสมอ เอี่ยมมีพี่น้องทั้งหมด5 คน มีพ่อแม่ เอี่ยมและน้องสาวอีก2 คน ชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น อย่างไรก็ตาม ในคืนหนึ่งที่มืดมน กลุ่มโจรใจชั่วได้บุกเข้ามาปล้นทรัพย์สินและควายของครอบครัวเอี่ยม โจรเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงโจรธรรมดา แต่เป็นโจรที่โหดเหี้ยมโดยสันดาน พวกมันอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่มากกว่า 20 คน พวกมันฆ่าเหยื่อทุกราย และข่มขืนผู้หญิงทุกคนที่พวกมันพบ ทำให้ชาวบ้านต่างหวาดกลัวพวกมันเป็นอย่างมาก ในคืนนั้น พวกโจรได้บุกเข้ามาที่บ้านของเอี่ยม พ่อของเอี่ยมพยายามต่อสู้ขัดขืนเพื่อปกป้องครอบครัว แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะพวกโจรได้ พวกมันฆ่าพ่อและแม่ของเอี่ยมตายต่อหน้าต่อตา และน้องสาวของเขาถูกข่มขืนและฆ่าตายอย่างโหดร้าย เอี่ยมในวัยเพียง 15 ปี ต้องสูญเสียทุกอย่างไปในคืนนั้น หลังจากสูญเสียครอบครัว เอี่ยมได้รับการเลี้ยงดูจากคนแก่ใจดีในหมู่บ้าน ชายชราคนนี้ชื่อ ลุงมั่น เขาเป็นคนที่มีชีวิตยากลำบากมาก ลุงมั่นอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆที่สร้างขึ้นเอง และมักจะอาศัยข้าวก้นบาตรประทังชีวิต เพราะไม่มีรายได้เพียงพอในการดำรงชีพ เขาช่วยงานวัดเป็นประจำ และได้รับอาหารจากพระสงฆ์เป็นการตอบแทน ถึงแม้ว่าลุงมั่นจะยากจน แต่เขาก็มีจิตใจที่เมตตา และรักเอี่ยมเหมือนลูกของตัวเอง ลุงมั่นสอนเอี่ยมเรื่องคุณธรรมและความเป็นมนุษย์ที่ดี เขาสอนให้เอี่ยมรู้จักความเมตตา การช่วยเหลือผู้อื่น และการไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก แม้จะเจ็บปวดจากการสูญเสียครอบครัว เอี่ยมก็ยังคงมีจิตใจที่เมตตาตามที่ลุงมั่นอบรมสั่งสอน เอี่ยมมีภรรยาชื่อแม่แก้ว แม่แก้วเป็นหญิงสาวที่หนีตามเอี่ยมมาใช้ชีวิตร่วมกัน หลังจากที่ครอบครัวของเธอไม่เห็นด้วยกับความรักของพวกเขา พ่อกับแม่ของเธอต้องการให้ลูกสาวได้สามีที่ร่ำรวย ซึ่งต่างจากเอี่ยมที่อดีตเคยรวยเท่านั้น ครอบครัวของแม่แก้ว เป็นครอบครัวที่มีฐานะดีมีทรัพย์สินมากมาย และเป็นที่นับหน้าถือตาในสังคม พ่อแม่ของเธอวางแผนจะให้แม่แก้ว แต่งงานกับลูกชายของพ่อค้าที่ร่ำรวย แต่แม่แก้วไม่ต้องการชีวิตที่ถูกกำหนดไว้แล้ว เธอเลือกที่จะหนีหอบข้าวของเพียงเล็กน้อย และออกเดินทางไปกับเอี่ยม ชีวิตใหม่ของเธอที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความยากลำบากก็ตาม ความเจ็บปวดและความโกรธแค้นที่สั่งสมมาตั้งแต่วัยเยาว์ทำให้เอี่ยมตัดสินใจที่จะยืนหยัดต่อสู้เพื่อความยุติธรรมด้วยตัวเอง เขาร่วมมือกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์อย่างแสนและมิ่ง ซึ่งทั้งสองคนมีอดีตที่ลำบาก แสนเคยเป็นคนงานในไร่นาที่โดนกดขี่และไม่ได้รับความเป็นธรรม ส่วนมิ่งเคยเป็นเด็กเร่ร่อนที่ไม่มีบ้านอยู่ ทั้งสองคนรู้จักกับเอี่ยมในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และเลือกที่จะเป็นเพื่อนร่วมสาบานกับเอี่ยม ออกปล้นด้วยกัน พวกเขาเชื่อมั่นในความยุติธรรมและคุณธรรมของเอี่ยม และยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ยากจน เอี่ยมและเพื่อนมักใช้อาวุธที่ทำเองในการออกปล้น โดยมีมีดและหน้าไม้โบราณที่ทำจากไม้แข็งแรงและสายหนังที่ทนทาน อาวุธเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่พวกเขาใช้ในการป้องกันตัวและขู่ศัตรูในการปฏิบัติการขโมยควายของผู้มีจะกิน เอี่ยมและเพื่อนร่วมออกขโมยควายตามปกติ แต่มีวันหนึ่ง โชคไม่ได้เป็นของพวกเขา โชคร้ายที่ครั้งนี้พวกเขาเกือบจะถูกจับได้ ตำรวจมาถึงทันเวลาและปิดล้อมทางหนีทุกทาง เอี่ยมและเพื่อนจึงต้องหนีเข้าป่า ทิ้งควายที่ขโมยมาได้ไว้เบื้องหลัง เอี่ยมใช้ชีวิตในป่าอย่างยากลำบากเป็นเวลากว่า1 เดือน แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขารอคอยจนกว่าเหตุการณ์จะเงียบลง และเมื่อเขาคิดว่าอันตรายผ่านพ้นไปแล้ว เขาจึงกลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง เพื่อที่จะขโมยควายใหม่และนำมาแบ่งปันให้เพื่อนบ้านเช่นเดิม แต่ลุงมั่นกลับไม่ได้คิดเช่นนั้น ลุงมั่นอยากให้เอี่ยมวางมือ แม้จะมีชีวิตอัตคัดขัดสน ให้เห็นแก่เมียของตน ให้หยุดอาชีพลักควายของชาวบ้าน เพราะพักหลังมานี้ ลุงมั่นมีรางบอกเหตุที่ไม่ดีนัก แต่เอี่ยมทนเห็นความแล้งแค้นของเมียและชาวบ้านไม่ได้ มันอดไม่ได้ ที่จะกลับมาก่อการลักควายซ้ำซ้อน หลังจากนี้ออกจากป่ามา ทิ้งช่วงเวลานานพอสมควร เมื่อทุกอย่างเข้าสู่ความปกติ เอี่ยมและเพื่อนก็ออกลักควายเช่นเดิม และกระทำการซ้ำไปซ้ำมา 3-4 วันต่อหนึ่งครั้ง เอี่ยมเลือกเฉพาะบ้านผู้มีอันจะกินและรังแกคนยากคนจนเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ในขณะที่เอี่ยมวางแผนการขโมยครั้งใหม่ ชาวบ้านบางคนที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากเอี่ยมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ และติเตือนเอี่ยมบ่อยครั้ง พวกเขารู้ว่าการขโมยควายเช่นนี้ไม่ถูกต้อง และบางคนเริ่มสงสัยในความปลอดภัยของตนเอง หากเอี่ยมถูกจับได้ เพราะเหยื่อบางคนก็เริ่มติดตามระวังตัวมากขึ้น สืบหาที่มาของควายที่หายไป และในที่สุดก็พบเบาะแส นายทุนคนหนึ่งนำเบาะแสไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ความลับของเอี่ยมถูกเปิดเผย และตำรวจเริ่มเข้ามาสืบสวนอย่างเข้มงวด ในคืนที่เอี่ยมออกขโมยควายอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมพร้อมและวางแผนจับกุม การขโมยควายครั้งนี้ไม่เป็นไปตามแผน เอี่ยมและเพื่อนทั้งสองถูกล้อมกรอบ และไม่มีทางที่ทั้งสามจะหนีออกมาได้เลย ในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เอี่ยมถูกกระสุนปืนจากเจ้าหน้าที่ ยิงเข้าที่แผ่นหลังขณะหลบหนีหลายนัด และล้มลงท่ามกลางเสียงปืนและความโกลาหล ส่วนเพื่อนรักร่วมสาบานของเขา ทั้งแสนและมิ่งก็ไม่มีใครหนีรอด ทั้งสามคนนอนตายอยู่ไม่ห่างกันมาก หลังจากการตายของเอี่ยม เพื่อนบ้านที่รักและเคารพเขา ต่างพากันมาดูศพของเขาและนำไปประกอบพิธีกรรม ชาวบ้านไม่อาจช่วยเขาได้ แต่ก็ไม่เคยลืมความเมตตาและคุณธรรมที่เอี่ยมมีให้แก่พวกเขา เอี่ยมได้จากทุกคนไป ในฐานะยอดขุนโจรผู้มีคุณธรรม คนในหมู่บ้านยังคงเล่าขานถึงความกล้าหาญและความดีของเขา แม้ว่าเขาจะเป็นโจร แต่เขาก็เป็นโจรที่มีหัวใจอันยิ่งใหญ่ และความทรงจำของเอี่ยม จะคงอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ